สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนครับ วันนี้นะครับรายการ I Love Math by ครูโจนะครับเข้าสู่ภาคเรียนที่สองของป .หก แล้วนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาขึ้นนะครับเป็นบทที่หกนะครับต่อจากเทอมที่แล้วเลยนะครับ เรื่องรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ บทที่หกของเรานะ วันนี้นะครับคุณครูจะมาทบทวนนะครับการวัดขนาดของมุมนั่นเองนะครับ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ ทบทวนครับการวัดขนาดของมุมนะครับ มุมแรกเลยนะครับ มุมแรกนะครับ เรียกว่ามุมแหลมนะครับ มุมแหลมนะครับ มุมแหลมนะครับ มีลักษณะก็คือนะครับ จะมีนะครับ ขนาดของมุมนะครับ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะครับ น้อยกว่า เก้าสิบ องศา เราจะเรียกว่ามุมแหลมนะครับ ต่อมานะครับ มุมที่สองครับ อันนี้นะครับจะเรียกว่ามุมฉากนะครับ มุมฉากนะครับ ขนาดของมุมนะครับ มันจะเท่ากับอะไรพอดีเลย เท่ากับ เก้าสิบ องศาพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เรียกว่ามุมป้านนะครับ มุมป้าน มุมป้านของเรานะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าอะไร ใหญ่กว่า เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ มากกว่านะครับ เก้าสิบ องศานะครับ แต่ว่าไม่ถึงอะไรครับ แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คืออยู่ระหว่าง เก้าสิบ ขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อยู่ระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือ เก้าสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือมุมถัดไปนั่นเองนะครับ ถ้ามันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ พอดี เราจะเรียกว่ามุมตรงนะครับ มุมตรงก็คือจะมีขนาดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดีนะครับ ก็คือเส้นตรงนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเรียกว่ามุมกลับนะครับ มุมกลับนักเรียนสังเกตดีๆว่ามันจะใหญ่กว่ามุมตรงนะครับ มันจะใหญ่กว่าครึ่งวงกลมอ่ะเนาะ มุมตรงเวลาคุณครูวาดคุณครูจะวาดเป็นครึ่งวงกลมเห็นไหม มุมกลับนะครับ มันเยอะกว่าครึ่งวงกลมอีกเห็นไหม ถ้าคุณครูลากเส้นไปอ่ะมันจะใหญ่กว่าครึ่งวงกลม เห็นเส้นเขียวๆไหมลูก มันใหญ่กว่าครึ่งวงกลมก็คือมันมากกว่า อ่ะ มันมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แต่ไม่ถึงอะไรครับ ไม่ถึง สามร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเป็น สามร้อยหกสิบ เราจะเรียกว่าอะไรพอดี เราจะเรียกว่าวงกลมนะครับ อันนี้เรียกว่ามุมกลับเนาะ ข้อนี้นะครับ ก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ว่าไม่ถึง สามร้อยหกสิบ นะครับ ถ้าเกิดมันเป็น สามร้อยหกสิบ พอดี มันก็คือวงกลมนั่นเองนะครับ อันนี้คือ สามร้อยหกสิบ องศาพอดีนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในการทบทวนเกี่ยวกับมุม หก ชนิดนี้นะครับ อ่ะ เราไปเริ่มดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเขาถามว่าไอ้รูปเนี้ยมุมเนี้ยเป็นมุมชนิดใดและก็มีขนาดกี่องศานะครับ นักเรียนก็จะต้องใช้นะครับไม้โปรเทคเตอร์หรือว่าครึ่งวงกลมนะครับมา ช่วยนะครับในการหาว่ามันกลางกี่องศานั่นเองมันมีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ นักเรียนนะครับหาตัวมุมก็คือข้อนี้นะครับเป็นมุมจอจานนั่นเอง นักเรียนก็เอาไม้โปรเทคเตอร์นะครับหรือครึ่งวงกลมอ่ะนะครับครึ่งวงกลมมันจะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีตรงกลางนะครับเรียกว่าจุดศูนย์กลางครับเอาจุดศูนย์กลางตรงนี้ให้มันแบบทับตรงจอจานพอดีนะครับอ่ะเดี๋ยวครูขึ้นรูปให้ดูนะครับ ครูจะขึ้นนะครับครึ่งวงกลมขึ้นมานะครับ สังเกตว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับจะอยู่ตรงมุมจอจานพอดีตรงนี้คือมุมจอจานเนาะเมื่อกี้มันบังไปแล้วนะครับนักเรียนก็ดูเลยนะครับแล้วก็เส้นนะครับเส้นแนวนอนของครึ่งวงกลมอ่ะมันจะ เท่ากับเส้นเส้นตรงนะครับของมุมพอดีเห็นไหม ให้มันแบบตรงกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ นักเรียนนะครับดูตรงทอทหารเห็นไหม จากจุดศูนย์กลางนะครับขึ้นไปตรงทอทหารนะครับ กลางกี่องศาเอ่ยนะครับ กลางเท่ากับนักเรียนดูยังไงนะครับนักเรียนตรงนี้เส้นแดงตรงนี้มันทับสามสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบเวลาดูดูยังไงครับ นะครับ ถ้าอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมเราจะเริ่มต้นจากศูนย์ครับผม ศูนย์ขึ้นไปเรื่อยจนถึงเลขอะไรนั่นเองเลขสามสิบแสดงว่าข้อนี้มันกลางสามสิบองศานั่นเองนะครับ ไอ้รูปมุมเมื่อกี้นะครับก็คือกลาง สามสิบองศานั่นเองนะครับ สามสิบองศามันน้อยกว่าเก้าสิบองศาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้นะครับเป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับ มุมแหลมนั่นเองนะครับ วิธีการเขียนสัญลักษณ์ของมุมนะครับเราจะ เอาจอจานไว้ตรงกลาง แล้วก็ใส่หมวกให้มันนะครับสัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของมุมนะครับส่วนทอทหารกับมอม้านักเรียนจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะครับเขียนไว้ทางซ้ายกับทางขวาของจอจานนั่นเอง จะเป็นทจมก็ได้นะครับมุมทจมหรือมุมมจทก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาทอทหารกับมอม้าอะไรขึ้นก่อนก็ได้แต่ว่าขอให้จอจานที่เป็นตัวตรงมุมตรงมุมอ่ะมันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ใส่สามเหลี่ยมให้มันด้วยก็คืออ่านว่ามุมนะครับอ่านว่ามุมเนาะสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ อ่ะไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับขึ้นรูปมาให้สองข้อนะครับ เขาถามว่าเป็นมุมชนิดใดแล้วก็มีขนาดกี่องศาด้วยนะครับอันแรกนะครับชื่อมุมว่าอะไรดี อดลเนาะมุมอดลนะครับหรือบางคนจะพูดว่าเป็นลดอก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ขอให้ดอเด็กอยู่ตรงกลางนะครับ อ่ะอีกอันนึงรูปทางขวานะครับมุมสกบ นะครับ มาเริ่มวัดกันเลยดีกว่าอันแรกนะครับ นักเรียนเห็นมุมดอไหมเอามุมดอให้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็เอาไม้โปรเทคเตอร์ขึ้นมานะครับไม้ครึ่งวงกลมขึ้นมาให้จุดศูนย์กลางของครึ่งวงกลมนะครับอยู่ตรง ตรงจุดนี้พอดีนะครับ แล้วก็เส้นตรง ให้มันตรงกับแขนของมุมด้วยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนลากขึ้นไปตรงออ่างนะครับออ่างมันคือเส้นนี้ใช่ไหม เส้นนี้คือกี่องศานะครับนักเรียนดูตกจากเลขศูนย์นะครับ เรียนครูลบขอลบตรงนี้ออกนิดนึง นักเรียนเห็นเลขศูนย์ไหม เวลาเราวัดมุมเราต้องเริ่มจากเลขศูนย์ใช่ไหมมันขึ้นไปถึงเลขอะไรเลยเนี่ยตรงเนี้ยหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไอ้มุมอดลนี่ก็คือหกสิบองศานะครับ หกสิบองศานะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับมุมสกบนะครับคุณครูลืมใส่หมวกให้มัน มุมสกบกลางกี่องศานะครับมุมกนะครับเป็นตัวมุมเนาะ เวลานักเรียนจะวัดนักเรียนก็เอาครึ่งวงกลมมาไว้ที่กอไก่นะครับจุดศูนย์กลางจะต้องตรงกัน ขึ้นมาตรงเป๊ะเลยใช่ไหมเสร็จแล้วนะครับดูว่า ไอแนวนอนเนี่ยมันตรงกันหรือยังตรงกับแขนของมุมบอใบไม้หรือยัง ลากไปหาบอใบไม้หรือยังอ่ะ ถ้าลากตรงแล้วนักเรียนก็ไปดูตรงสอเสือนะครับแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดลากลงมา มันตรงกับเส้นนี้พอดีใช่ไหมครับซึ่งเส้นนี้นะครับกี่องศานะครับเวลาวัดนักเรียนต้องเริ่มจากเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์อยู่ทางขวาเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมาจนถึงนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยสามสิบองศานั่นเองนะครับ แสดงว่าสกบกลางเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับอดลนะครับ หกสิบใช่ไหมอดลหกสิบ ขอใส่ไมค์ก่อน เมื่อกี้เราวัดได้หกสิบส่วนอีกรูปหนึ่งเราได้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เขาถามว่าเป็นมุมชนิดใดนะครับมุมแรกนะครับมันมีขนาดน้อยกว่าเก้าสิบอันแรกเลยเป็นมุมแหลมนะครับ มุมอดลเป็นมุมแหลมส่วนอีกมุมหนึ่งสกบเป็นมุมป้านนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นไง มันมากกว่าหนึ่งมันมากกว่าเก้าสิบแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเป็นมุมป้านนะครับข้อที่ข้อที่สองนะอ่าขีดเส้นกั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้นะครับมุมกบจนะครับชื่อว่ามุมกบจนะครับ คำถามเดิมเลยคำถามเดิมเลยก็คือมันเป็นมุมชนิดใดแล้วก็กลางกี่องศาด้วยนะครับ ถ้าเป็นมุมชนิดนี้นะครับตัวมุมจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะคล้ายๆมุมป้านใช่ไหมเวลาเราวาดลากเส้นแขนของมุมอะแต่ว่าตัวมุมมันอยู่ข้างล่างนะลูก ถ้าตัวมุมอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยนักเรียนจะสังเกตว่ามันมันใหญ่กว่าครึ่งวงกลม ใหญ่กว่าครึ่งวงกลมมันก็คือมุมกลับนั่นเองนะครับ ไปดูกันนะครับว่าวิธีการวัดวัดยังไงนะครับมุมกลับ นักเรียนก็ลากเส้นตรงไปเลยครับ มันจะได้มุมกลับตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก่อนมุมตรงพูดผิด มุมตรงตรงนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็มุมส่วนที่เกินขึ้นมาอีกห้าสิบองศานะครับเอามารวมกัน หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับบวกกับอีกห้าสิบองศานะครับ ได้เท่ากับสองร้อยสามสิบองศาพอดีเลยนะครับ มุมกลับกบจเนี่ยมีขนาดเท่ากับสองร้อยสามสิบองศานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดบ้างนะครับเขาถามว่าวัดขนาดของมุมแล้วตอบว่าเป็นมุมชนิดใดนะครับข้อที่หนึ่งนะ ข้อหนึ่งนะครับมุมจปฐนะครับจปฐ กลางกี่องศาอยากรู้นะครับ หามุมก่อนมุมข้อนี้ก็คือปอปานั่นเองนะครับมุมปอปาเอาไม้ครึ่งวงกลมขึ้นมาให้มันตรงกับปอปาเลยจุดศูนย์กลางอ่ะ แล้วก็ดูเส้นว่ามันตรงกับแขนของมุมไหมถ้าตรงแล้วนักเรียนไปดูมุมจอจานนะครับลากลงมา ลากลงมาเส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้นะครับกี่องศาล่ะนะครับนักเรียนก็นับไปศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้นะครับมันมีขนาดเท่ากับห้าสิบองศานั่นเองนะครับ จปฐกลางห้าสิบองศาเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นมุมแหลมนั่นเองนะครับเพราะว่ามุมแหลมมันจะน้อยกว่าเก้าสิบองศานะครับ ไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับแบบฝึกหัดที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็เหมือนเดิมเลยนะครับชื่อมุมว่าสลนนะครับมุมสลน เราก็หาตัวมุมก่อนนะครับซึ่งตัวมุมก็คือ ยอดมุมก็คือลอลิงนะครับ แล้วเอาไม้โปรเทคเตอร์ครึ่งวงกลมขึ้นมาวัดเลยนะครับตรงลอลิงนะครับ ให้ เส้นแนวนอนของไม้ครึ่งวงกลมนะครับตรงกับแขนของมุมนอหนูตรงนี้เนาะไปหาด้านนอหนูเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนไปดูตรงสอเสือนะครับว่ามัน กลางมาถึงเลขอะไรนะครับกลางมาถึงประมาณนี้เนาะ อุ้ยวัดเบี้ยวนิดหน่อยนะลูก นักเรียนก็เริ่มนับจากเลขศูนย์ได้เลยนะครับทางด้านขวามือนะครับศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบไปเรื่อยจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบนั่นเองนะครับสรุปแล้วนะครับสลนนะครับมุมสลนกลางหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับมันมากกว่าเก้าสิบแต่ว่าไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเรียกว่ามุมป้านนั่นเองนะครับมุมป้านเนาะ ข้อถัดไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเมื่อกี้ก็มีตัวอย่างเพียงแค่สองข้อพอนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะสั่งการบ้านเพิ่มเติมทีหลังนะครับใน Facebook Fanpage ไม่ก็ ไลน์ นะครับ ไลน์กลุ่มเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ